เส
หลังจากที่หมดหน้าที่ตรงนี้แล้วนะครับ
นาที่ไหนอันนี้เดี๋ยว
ก็มาหม่ำข้าวนะครับมาหม่ำข้าวด้วยกันนะครับ
แบ่งหน้าที่ทำกัน
รู้สึกว่าวันนี้จะเป็นแกงหยวกนะครับของกลุ่มแม่บ้าน
นี่โยมพ่อเอา ปัจจัยมาถวาย ใครจะบูชามัจฉาเบิกเทพเป็นใจ
เขาตะพันนาคนะครับตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอเขาค้อจังหวัดพิจิตรนะครับ
นะมีอยู่อีก
เดี๋ยวชิมดูก่อนเนาะชิมดูก่อน
อันนี้เป็นเผือกแต่กรอบหมดแล้วเพราะว่าพี่ขามจองหมด
อร่อยครับอร่อยนะฮะอร่อย
อันนี้ผืนละ 199นะพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วเอาเงินเข้าวัด
เรื่องกินไม่ยากนะครับนะเรื่องกินไม่ยากนะครับ
นะ มาหากันมาได้เลย
ขอให้งานมาก่อนนะฮะเรื่องกินไม่ยากยังไงก็กินได้นะฮะ
เหลืออยู่ประมาณเอา
ข้าวเหนียวปั้นเดียวก็กินได้แล้วนะฮะ
10 ผืน เอาเงินเข้าวัด
ก็ดีใจมากนะครับที่
จะกลับแล้วเหรอ
ผู้หลักผู้ใหญ่นะยังเล็งเห็นนะครับ
ฮัลโหล ละวันนี้แป๊บนึง
ยังศรัทธาในตัวของช่างภาพดอกตะแบกโฟโต้นะครับ
เดี๋ยวพี่คามรอแป๊บเพราะว่าดอกมันอยู่นู่นเขาจะกลับเลยหรือเปล่า
เมื่อ 30ปีที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ
ยัง
ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้ว
เราสักได้ไหมบ่ายๆได้ไหม
แต่ถ้าหากว่ายังศรัทธาในผลงานนะครับก็
จะกลับตอนนี้เหรอ
เลือกใช้ได้นะครับนะฮะ
เอาของพี่คามไปก่อน
0872014645 นะครับถ้าหากว่างานใดนะครับ
ให้พี่คามไปก่อนไป
อยากจะให้ช่างภาพดอกตะแบกโฟโต้นะครับนะฝีมืออมตะตลอดกาลนะครับ
ที่โน่น ละมาเขียน
ไปไลฟ์สดในงานนะครับนะฮะโทรมาได้เลยนะครับโทรมาได้เลย 0872014645 นะครับนะฮะ
บัญชีคนนั้นเร็วพระป่าร่วมบุญกฐินเนี่ย นะเพราะกรรมการไม่มี
ยังไงแล้วก็
มารับเดี๋ยวหลวงพ่อรับไปก่อนก็ได้
จะทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุด สมกับที่ท่าน
สาธุโมทนา
ตั้งใจและก็ไว้ใจนะครับผม ตอนนี้ทานข้าวก่อนครับ
โอ้ เจ้าเปิดบัตร 74